สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับการเรียนออนไลน์กับครูกิ๊ฟกันอีกครั้งนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ค่ะและในช่วงเช้านี้นะคะ เราก็จะมาเรียนวิชาภาษาไทยกับครูกิ๊ฟกันนะคะ ค่ะจากเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ วิชาภาษาไทยเราได้เรียนกันอยู่ในชุดกิจกรรมวิชาภาษาไทยนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ เก้า นะคะ เรื่องของคำที่ใช้บอะโนบัน บรหัน และคำที่ใช้รอหันนะคะ เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะว่าคำต่างๆเหล่านี้เป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งจากในครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ได้ทำกิจกรรมข้อ หนึ่ง ใหญ่ ข้อ สอง ใหญ่ และข้อ สาม ใหญ่ในหนังสือหน้าที่ เจ็ดสิบหก และ เจ็ดสิบเจ็ด กันไปแล้วนะคะและในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำกิจกรรมกันต่อนะคะทีนี้ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปในหน้าที่ เจ็ดสิบแปด นะคะ และก็ เจ็ดสิบเก้า นะคะ เราจะมาทำกิจกรรมข้อ สี่ ใหญ่และข้อ ห้า ใหญ่กันต่อเลยนะคะ ค่ะทีนี้ให้เด็กๆดูข้อ สี่ ใหญ่นะคะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบแปด นะคะอ่าเดี๋ยวตรงนี้เราจะมาทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ค่ะจากข้อ สี่ ใหญ่นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำตามคำอ่านต่อไปนี้ให้ถูกต้องแล้วอธิบายความหมายของคำนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็จะกำหนดห้าคำนะคะ มาให้เราเป็นคำอ่าน แต่ว่าต้องการให้เราเขียนเป็นคำให้ถูกต้องนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะดูที่ข้อที่หนึ่งนะคะคำอ่านก็คือ ทศวรรษก็คือเขาต้องการให้เราเขียนคำอ่านให้ถูกต้องนะคะทศวรรษเขียนว่าอย่างไรคะเด็กๆทศวรรษก็คือทอทหาร สอศาลา วอแหวน รอหันและสอฤาษีนะคะทศวรรษในรูปของการเขียนก็จะเขียนแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองคำอ่านก็คือคำว่าสรรพคุณ สรรพคุณนะคะ เขียนว่าเราก็ต้องเขียนคำว่าสรรพคุณให้ถูกต้องนะคะสรรพคุณก็คือเขียนว่าอย่างไรคะเด็กๆมีสอเสือ รอหัน พอพาน โคควาย สระอุ นอเนน สรรพคุณนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นคำว่าสรรพคุณในรูปเขียนที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามคำอ่านก็คือคำว่า จำนันจา จำนันจานะคะอ่าจำนันจาในรูปเขียนเขียนว่าอย่างไรคะเด็กๆอ่าก็คือเขียนว่า จออำจำ นอหนู รอหัน จอจานสระอานะคะจำนันจานะคะก็จะเขียนแบบนี้นะคะในรูปเขียน ต่อไปค่ะข้อที่สี่นะคะ พระขัน อ่าพระขันในรูปอ่านนะคะพระขันต่อไปนะคะเราก็จะมาเขียนคำว่าพระขันในรูปของการเขียนนะคะอ่าพระขันเขียนว่าอย่างไรคะเด็กๆอ่าก็ พอรออะพระ ขอไข่ รอหัน อ่ามีอะไรการันด้วยคะเด็กๆอ่ามีโคควายการันด้วยนะคะอ่าและนี่นะคะก็คือจะเป็นคำว่าพระขันในรูปของการเขียนที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่ห้านะคะ เลือกสรร เลือกสรรอ่านี่จะเป็นคำอ่านนะคะอ่าทีนี้เราก็ไปเขียนคำว่าเลือกสรรเป็นคำที่เขียนให้ถูกต้องนะคะก็คือลอเอือกอเลือก สอเสือ รอหันนะคะอ่านี่ก็คือจะเป็นคำว่าเลือกสรรในรูปของการเขียนที่ถูกต้องนะคะอ่าเดี๋ยวทั้งห้าข้อนี้ก็ให้เด็กๆนะคะเขียนบันทึกลงไปในหนังสือของนักเรียนลงไปให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูกิจกรรมข้อห้าใหญ่กันต่อนะคะอ่ากิจกรรมข้อห้าใหญ่เขาให้นักเรียนเลือกคำในหน่วยการเรียนรู้นี้จำนวนห้าคำมาคัดลายมือด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดคำละสองครั้งนะคะก็คือเราเรียนกันอยู่ในเรื่องของคำที่ใช้โบอะนอบันโบโรหันและโรหันนะคะก็ให้นักเรียนเลือกคำที่อยู่ในหน่วยการเรียนรู้นี้มาจำนวนห้าคำมาคัดลายมือโดยที่นักเรียนอาจจะดูได้จากในคำในหนังสือหน้าที่เจ็ดสิบหกนะคะในกรอบสีฟ้าๆนะคะกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้าก็ให้นักเรียนเลือกคำมาห้าคำมาเขียนคัดลายมือลงไปนะคะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆดูในหนังสือหน้าที่เจ็ดสิบเก้านะคะเราจะมาสรุปผลความรู้ในหน่วยการเรียนรู้นี้กันนะคะค่ะซึ่งจากการที่เรานะคะได้ฝึกอ่านและเขียนสะกดคำที่ใช้บอะนอบัน บรอหัน รอหันทำให้ฉันสรุปความรู้ได้ว่าอ่าเดี๋ยวตรงนี้เราจะมาสรุปความรู้ไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เรามาดูกันที่ด้านบนก่อนนะคะก็คือคำที่ใช้บอะนอบันและบรอหันนะคะซึ่งคำที่ใช้บอะนอบันก็จะมีอยู่ทั้งหมดกี่คำคะเด็กๆอ่าก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าคำนะคะอ่าคือคำว่าอะไรบ้างคะคำที่ใช้บอะนอบันเด็กๆยังจำกันได้ไหมคะ อ่าก็ได้แก่คำว่าบันดาล บันได บันทึก บันเทิง และบรรลือนะคะอ่าซึ่งทั้งห้าคำนี้นะคะก็คือจะเป็นคำที่ใช้บอะนอบันนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคำที่ใช้บรอหันกันบ้างนะคะอ่าอย่างเช่นคำว่าอะไรบ้างคะนักเรียนที่ใช้บรอหันอ่าเราจะลองยกตัวอย่างมาสักสองตัวอย่างนะคะก็ได้แก่คำว่า บรรจุนะคะอ่าบรรจุก็คือเป็นคำที่ใช้บรอหันนะคะอ่าอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะอ่าเช่นคำว่าอะไรได้อีกคะ อ่าอย่างเช่นคำว่า บรรณารักษ์นะคะอ่าซึ่งคำว่าบรรณารักษ์ก็คือจะมีคำที่มีบรอหันปรากฏอยู่ในคำด้วยนะคะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนดูด้านล่างนะคะซึ่งด้านล่างก็คือจะเป็นคำที่ใช้รอหันนะคะซึ่งคำที่ใช้รอหันก็จะแบ่งเป็นสองแบบนะคะก็คือแบบที่ไม่มีตัวสะกดและแบบที่มีตัวสะกดนะคะเรามาดูแบบแรกกันก่อนนะคะถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะก็จะอ่านออกเสียงเป็นเสียงสระอะนะคะที่มีนอหนูสะกดอย่างเช่นคำว่ามหัศจรรย์นะคะอ่าซึ่งคำว่าจันเนี่ยก็คือจะเป็นจอรอหันนะคะอ่าจันในที่นี้ก็คือจะอ่านออกเสียงเหมือนคำว่าจออะนอจันนะคะ ต่อไปนะคะมาดูแบบถ้ามีตัวสะกดกันบ้างนะคะถ้ามีตัวสะกดนะคะอ่านออกเสียงจะเป็นเสียงสระอะนะคะประสมกับตัวสะกดของตัวนั้นเช่นคำว่ายุติธรรมนะคะอ่าซึ่งคำว่าธรรมเนี่ยจะเป็นทอทงรอหันมอม้าซึ่งคำว่าธรรมจะเป็นแบบรอหันมีตัวสะกดก็คือเหมือนมีมอม้าเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ ค่ะและกิจกรรมสรุปผลความรู้ตรงนี้นะคะก็ให้เด็กๆสรุปผลความรู้เหมือนของคุณครูลงไปในหนังสือของตัวเองได้เลยนะคะค่ะทีนี้ก็ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปในหน้าที่แปดสิบและแปดสิบเอ็ดกันต่อนะคะเราจะมาทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนกันต่อนะคะค่ะแบบทดสอบท้ายบทเรียนก็คือให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องแล้วระบายวงกลมในตัวเลือกในช่องคำตอบให้เต็มวงนะคะก็ให้เด็กๆนะคะอ่านโจทย์ก่อนนะคะตั้งใจอ่านโจทย์แล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ระบายวงกลมในช่องคำตอบที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านหลังนะคะก็ให้เด็กๆนะคะตั้งใจทำกิจกรรมนะคะแล้วก็ตั้งใจอ่านโจทย์ให้ได้คะแนนเต็มสิบทุกคนเลยนะคะค่ะดังนั้นสรุปกิจกรรมที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะก็คือกิจกรรมในหน้าที่เจ็ดสิบแปดถึงหน้าที่แปดสิบเอ็ดนะคะซึ่งก็จะจบในหน่วยการเรียนรู้ที่เก้ากันแล้วนะคะเรื่องของคำที่ใช้บอะโนบันบโรหันและเรื่องของโรหันนะคะค่ะและเดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะคะเราก็จะมาเรียนกันต่อในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบนะคะเรื่องของคำที่มีตัวการันนะคะค่ะถ้าเด็กๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะถามคุณครูเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วก็ไปทำกิจกรรมกันได้เลยนะคะเด็กๆ